สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส มีรายงานข่าวล่าสุดจากทางประเทศอินโดนีเซียว่า All New Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมใหม่นั้น มีลุ้นที่จะเปิดตัวกันในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ โดยมีการแจ้งไปยังสื่อมวลชนกันล่วงหน้าแล้วเกี่ยวกับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ ที่คาดกันว่าจะเป็นรถสปอร์ต full fairing คันใหม่คันนี้กัน มีการวิเคราะห์นะครับว่า All New Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมใหม่นั้น จะได้รับการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านงานดีไซน์ภายนอก ที่จะได้รับการย่อส่วนลงมาจาก ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ให้มาอยู่ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี และจะได้รับการปรับปรุงในเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์ด้วย และก็ที่สำคัญนะครับก็คือระบบกันสะเทือนด้านหน้านั้นจะมีการใส่แบบหัวกลับ Upside Down มาให้แล้ว เพื่อสู้กับคู่แข่งอย่าง วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ที่สร้างยอดขายได้อย่างมากมายนั่นเอง รวมไปถึงฟีเจอร์อื่นๆนะครับที่มีความเป็นไปได้ว่าจะมีการติดตั้งมาให้อย่างระบบเบรกแบบ Radial Mount ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ ระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน ตัวไฟ Shift Light เพื่อแจ้งเตือนรอบที่เหมาะสมสำหรับการเปลี่ยนเกียร์ ซึ่งจะทำให้อัตราเร่งของตัวรถนั้นทำได้อย่างไหลลื่นต่อเนื่อง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อ้างอิงมาจากรุ่น ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ Neo Sport Cafe นั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นั้นเป็นไปได้ว่ามันจะมาในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์วแบบ Double Overhead Camshaft ซึ่งตรงนี้น่าสนใจเอามากๆว่าจะมีการปรับปรุงในเรื่องของแรงม้าและก็แรงบิดด้วยหรือไม่ เพราะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่ารถมอเตอร์ไซค์จากทาง Honda ในช่วงหลังนะครับสำหรับรุ่นแบบ All New นั้น มักจะมีการเพิ่มเติมในส่วนนี้มาให้อยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะครับ หากว่าจะมีการเปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ตามกระแสข่าวกันจริงๆนะครับ ก็เชื่อว่าประเทศไทยเราเองก็จะมีการเปิดตัวกันในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ด้วย สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส